สอนศิลป์
สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศครับผมวันนี้พี่พลเขาจะพาไปเที่ยวเขาบอกพี่โจว่า จะเป็นสถานที่ที่ไกล มากๆเลย แต่ว่าไปไม่ไกล เอ๊ะ อ่ะงงทุกคนงงใครๆก็งงโอ้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ตอบอะไรไม่ได้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไปดูเอง คนก็จะพาไปไหนไปดู
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
จักรวาลสีสวย สวัสดีครับ วันนี้พี่พลจะพาไปสถานที่หนึ่งที่ไกลแต่ไม่ไกล เพราะอยู่แค่ตรงนี้ครับ พิพิธภัณฑ์พระรามเก้าอพชคลองห้าจังหวัดปทุมธานีครับ และจะไกลแค่ไหนน้องๆจะเคยไปไหม ต้องตามพี่พลมาแล้วครับ มาเลย ขยับด้วยครับ โอ้โห น่ากลัวแล้วก็สมจริงมากๆเลยอ่ะ สายพันธุ์นี้นะครับ เป็นสายพันธุ์สยามโมไทรานัสนะครับ อีสานเอนซิสครับ โอ้โห พี่พลไม่ค่อยคุ้นชื่อนะครับ แต่สมจริงมากเลย โซนนี้นะครับ เป็นเรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตครับ เยอะแยะมากมายไปหมดเลยอ่ะ อยากรู้เรื่องอะไร ตรงนี้มีคำตอบให้หมดเลยครับ ที่พี่พลบอกว่าไกลก็เพราะว่าพี่พลพามาที่จักรวาลครับ อยู่นอกโลกแบบนี้ก็เลยไกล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  เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูจุดเริ่มต้นของจักรวาลกันครับ ไปเลยครับ
ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อจักรวาลอุบัติขึ้น จากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Big Bang
โอ้โห สวยงามมาก พี่พลเหมือนยืนอยู่ในจักรวาลจริงๆนะครับ ตอนนี้เหมือนพี่พลแบบ เห็นโลกทั้งใบอยู่ใกล้มือพี่พลนิดเดียว พี่พลรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังลอยอยู่ในจักรวาลเลยครับ ถ้าน้องๆได้มีโอกาสเข้ามาดูในนี้นะครับ น้องๆจะเห็นการกำเนิดของสิ่งมีชีวิต แล้วก็การกำเนิดของโลกใบนี้ครับ ได้เห็นสีสันของจักรวาลเมื่อกี้แล้วนะครับ พี่พลประทับใจมากเลยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่พลจะเปลี่ยนกระดาษเปล่า ให้เป็นจักรวาลสวยงามครับ จะเป็นยังไงไปดูเลยครับ กระดาษพร้อมแล้วครับ วันนี้เราจะใช้สีน้ำในการระบายกาแล็กซี่นะครับ เริ่มเลย เทคนิคที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็คือเทคนิคเปียกปนเปียกครับ ลงน้ำให้ทั่วก่อนเลยครับ กระดาษที่น้องๆจะใช้ในการระบายสีน้ำนะครับ ต้องมีขนาดที่หนาหน่อยนะครับ เริ่มที่สีชมพู อ่าพี่พลจะแตะไปครับ น้องๆลองสังเกตดูนะครับ จะเห็นความฟุ้งแล้วก็กระจายออกของสีครับ มาครับ ต่อมาจะเป็นสีม่วงนะครับ สีม่วงก็ลงเลยปุ๊บ สีม่วงแตะไปเลยข้างๆกับสีชมพูเลยครับ แตะทั้งสองข้างเลยแบบนี้ นะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับ ต่อมาเป็นสีน้ำเงินครับ ต่อมานะครับ เราจะเพิ่มความเข้มเข้าไปเรื่อยๆครับ ต่อมาครับ เราจะแตะสีดำเพิ่มเข้าไปนะครับ น้องๆค่อยๆเพิ่มสีเข้มเข้าไปนะครับ เพื่อให้ภาพเราเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายครับ เราจะนำสีขาวนะครับ มาดีดหรือว่าน้องๆจะเคาะก็ได้ครับ เพื่อให้เป็นดวงดาวในกาแล็กซี่ครับ เราต้องเอาสีขาวเนี่ยผสมกับน้ำนะครับ นิดนึง แล้วก็เคาะเลย นี่แหละครับ คือเสน่ห์ของสีน้ำครับ ถ้าน้องๆลองทำอีกครั้ง พี่พลเชื่อว่าจะไม่เหมือนเดิมแน่นอน โอ้ เป็นยังไงบ้างครับ จากภาพความประทับใจเนี่ยกลายเป็นชิ้นงานศิลปะสวยๆแบบนี้ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้สีอื่นนอกจากสีน้ำ จะใช้สีอะไรได้อีก พี่พลมีไอเดียให้ครับ ในช่วงสอนศิลป์ Inspire
ช่วงสอนศิลป์ Inspire
นี่เลยชิ้นงานที่พี่พลบอกครับ ชิ้นนี้ครับพี่พลใช้เป็นสีอะคริลิกครับ วิธีทำไม่ยากเลยครับ เราก็ค่อยๆเทสีอะคริลิกลงไปทีละชั้นทีละชั้นครับ แล้วเราก็ค่อยๆเอียงเฟรมผ้าใบครับ นี่ แล้วลวดลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ แล้วชิ้นนี้นะครับ พี่พลก็เพิ่มเติมขึ้นไปเล็กน้อย คือการเจาะรูตรงกลาง แล้วก็ใส่เข็มนาฬิกาลงไปครับ เท่านี้เราก็ได้นาฬิกาแขวนผนังสวยๆแบบนี้แล้ว พี่พลมีอีกตัวอย่างครับ คือนี่เลย เป็นวิธีเดียวกันนะครับ แต่พี่พลไม่ได้เจาะรูตรงกลาง เท่านี้เราก็จะได้ภาพแขวนสวยๆแล้วครับ ศิลปะแบบนี้นะครับ เรียกว่าศิลปะแอบสแต็กหรือว่าศิลปะนามธรรม ก็คือไม่มีรูปร่างที่ชัดเจนนะครับ ไม่พอแค่นั้นนะ สามารถทำไปเป็นของขวัญให้เพื่อนๆ หรือว่าต่อยอดไปเป็นรายได้พิเศษก็ได้ครับ อย่าลืมส่งมาให้พี่พลกับพี่โจดูนะครับ รอดูผลงานของน้องๆทุกคนอยู่ แล้วอาทิตย์หน้าพี่พลจะพาไปเที่ยวสนุกกับศิลปะที่ไหนอีก รับชมกันให้ได้นะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย โอ้โหเพื่อนได้นี่ดีใจเลยนะเนี่ย
ช่วงสอนศิลป์ inbox
เอาละครับกลับมาอยู่กันต่อนะครับผมขอบคุณพลมากเลยนะจ้าพาออกไปเที่ยวกันแบบนี้นะครับคราวนี้มาถึงช่วงสอนศิลป์ Inbox กันแล้วเริ่มที่คนแรกนะครับพักสายตาจากหน้ามือถือมาใช้เวลาว่างกับงานศิลปะกันดีกว่า <laughs> นี่มีสโลแกนมาให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยน้องภูนะครับผมอนุบาลสามจากเชียงรายครับคุณพ่อวาดรูปให้ และให้น้องภูลงสีน้ำเองทั้งหมดเลยนะครับผมเก่งมากเลยนะ ให้น้องวาดรูปแล้วระบายสีไปด้วยกันหรือทำคนนึงวาดรูปคนนึงทำงานประดิษฐ์ได้มีกิจกรรมร่วมกันแบบนี้เนี่ยเวลาแบบนี้มีค่ามากครับแล้วก็เป็นสิ่งที่จะบอกว่าให้คนอื่นทำมันก็ไม่เหมือนกับการทำด้วยกันในครอบครัวนะอยากให้พี่โจไปนั่งสอนอย่างเงี้ยแต่คุณคุณพ่อคุณแม่มาช่วยสอนมันก็เป็นอีก มุมหนึ่งนะขอบคุณมากเลยนะครับผมคนต่อมา
สวัสดีค่ะพี่โจ หนูชื่อปุยนุ่น หนูจะมาแนะนำนี่ยูนิคอร์นค่ะนี่ลูกยูนิคอร์นนี่คือลูกยูนิคอร์นที่โตแล้วที่ ที่ไม่ แต่ยังเป็นเด็กแต่มีแค่ปีกงอกออกมาแต่ยังไม่มีเขาค่ะ นี่คือพ่อยูนิคอร์นนี่คือแม่ยูนิคอร์นและนี่คือลูกยูนิคอร์นค่ะและนี่คือ น้องยูนิคอร์นค่ะบ๊ายบาย
น้องปุยนุ่นนะครับผมยูนิคอร์นครอบครัวอ่ามาทั้งครอบครัวเลยแต่เมื่อกี้ เอาง่ายๆเวลาพอเราตัดเส้นปุ๊บเนี่ยคุณแม่ยูนิคอร์นเด่นเลยนะครอบครัวนี้คุณแม่ยูนิคอร์นเด่นสุดแล้วก็มีลูกยูนิคอร์นปีกเพิ่งงอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่าน่ารักมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับ ยูนิคอร์นเป็นเหมือนสัตว์ในตำนานที่มันเป็นตัวการ์ตูนที่น่ารักดีเป็นม้าแล้วก็มีเขานะครับส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตู้ปนสิบสองปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ ครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดลงเรียบร้อยนะครับแอบเน้นย้ำอีกนิดนึงนะครับกับเรื่องของการช่องทางการติดต่อของเราใครที่ส่งมาเป็นจดหมายเสียสละชิ้นงานของตัวเองเอามาออกอากาศนะครับให้พี่ตัวได้ออกอากาศคือ เหมือนกับชิ้นงานนี้ถูกส่งออกมาแล้วไม่ได้คืนกลับไปนะครับก็ส่งได้นะครับแต่ว่ารอคิวนิดนึงนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสอนศิลป์วันนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน